สวัสดีค่ะ แฟนเพจสีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ พี่โบพาทุกท่านมาพบกับความหรูหราทันสมัยอีกท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่โบมาพร้อมกับ Toyota Fortuner 2.8 Legender 4 Wheel Drive ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปีใหม่มากนะคะ เป็นรถปี 2021 ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ หลังจากที่ผลิต Fortuner มาเป็นการปรับโฉมครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ 5 ปีของ Toyota กันเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับคันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ บอกไว้เลยว่าคันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เพราะเป็นรถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ เป็นรถคัดเกรดนะคะ นอกจากตัวรถของเขาเองเป็นตัวท็อปแล้วนะคะ ความสวยยังท็อปแน่นอนค่ะ ด้วยกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นกระจังหน้าแบบสีดำ piano black นะคะ เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้น และไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็น double projector เป็นไฟหน้าแบบลูกแก้วคู่นะคะ และมีไฟ Running Light Daytime นะคะ แบบ LED เพิ่มความหรูหราและก็ทันสมัยมากๆเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นไฟตัดหมอกด้านล่างของเขายังเป็นแบบ LED นะคะ และระบบความปลอดภัยของเขาบอกไว้เลยว่ารุ่นนี้จัดเต็มแน่นอนค่ะ นอกจากจะเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วยังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้างกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะยังมีทำแถบคิ้วซุ้มล้อมาด้วยสีดำด้านแบบนี้นะคะ ยังให้ขอบยางขนาดใหญ่มากถึงขอบ 20 กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ล้อแม็กอัลลอยของเขานะคะ ก็ยังให้โทนสีมาด้วยสี two-tone นะคะ และตัวรถของเขาเป็นตัวรถแบบสี two-tone นะคะ ตัวรถจะเป็นสีขาวมุกนะคะ และเล่นเส้นสายด้วยสีดำ piano black ไม่ว่าจะเป็นที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างของเขาจะปรับและพับไฟฟ้านะคะ และส่วนหลังคาของเขาเองนะคะ ก็ทำมาด้วยสีดำ piano black เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นนะมือเปิดของเขานะคะ มือเปิดเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ เป็นครอบโครเมียมแบบนี้เปิดง่ายนะคะ เพียงคุณกดปุ่มก็สามารถเปิดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านท้ายรถของคันนี้กันค่ะ และที่ด้านหลังของเขานะคะ ก็ยังหรูหรามากๆด้วยนะคะ นอกจากจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนนะคะ และเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยตัวอักษร Fortuner มาด้วยสีดำ piano black เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ และไฟเลี้ยวของเขานะคะ ได้ออกแบบไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟท้ายมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ ดูหรูหรามาก โอเคค่ะ เดี๋ยวโบจะรีวิวการเปิดท้ายรถคันนี้ให้ชมกันนะคะ เปิดง่ายใช้งานสะดวกมากเลยนะคะ เพียงคุณกดปุ่มตรงนี้นะคะ ให้ค้างแบบขึ้นเสียงแล้วเขาก็จะเปิดอัตโนมัติให้แบบนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ รุ่นนี้นะคะ เบาะหลังยังสามารถพับ คุณจะพับให้เรียบไปเลยก็ได้นะคะ ราบเรียบไปเลยก็ได้ หรือว่าคุณจะพับแล้วนำมาแขวนไว้แบบนี้เพื่อจะจุของได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ปิดท้ายก็ปิดง่ายด้วยเพียงกดปุ่มตรงนี้เลยนะคะ เขาก็จะปิดให้เองเลยนะคะ โอเคค่ะ คันนี้สีขาวมุกนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็นรถใหม่ออกห้างนะคะ ก็จะมีจ่ายค่าสีเพิ่มนะคะ แต่ว่าสำหรับคันนี้ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวโบพาไปดูภายในกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวโบขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์สักครู่นะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบ Immobilizer นะคะ มีระบบป้องกันความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็เป็นปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ อย่างที่แจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ อุปกรณ์ออปชั่นครบครันแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ มีคู่หน้าฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ แล้วก็จะมีที่บริเวณด้านข้างนั่นก็คือบริเวณเข่านะคะของด้านคนขับเนาะพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ multifunction มีปุ่ม Cruise Control นะคะ แล้วก็ปุ่ม Paddle Shift นะคะ ที่ปรับเปลี่ยนเกียร์นะคะ อยู่ที่พวงมาลัยเลยนะคะ มีอยู่ด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายๆ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนเกียร์นะคะ ให้เป็นเกียร์ต่ำคุณก็สามารถกดปุ่ม Paddle Shift ที่ฝั่งลบ คืออยู่ฝั่งซ้ายมือได้เลยนะคะ หรือว่าคุณจะเพิ่มเกียร์ก็สามารถกดที่ปุ่ม Paddle Shift เป็นปุ่มอักษรบวกนะคะ ที่ฝั่งขวามือได้เลยนะคะ มีปุ่ม Cruise Control ให้ และนอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังปรับเสียงเปลี่ยนโหมดนะคะ หรือว่าจะตั้งระบบด้วยการควบคุมด้วยเสียงนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าสามารถใช้งานด้วย Apple CarPlay ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูกันที่หน้าจอนะคะสำหรับหน้าจอของคันนี้นะคะ ให้ขนาดหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ใหญ่ถึงขนาด 10 นิ้วกันเลยทีเดียวนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ สามารถปรับด้วยไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนแอร์นะคะของเขาก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ ก็สามารถปรับความแรงลมได้นะคะ ปรับแยกอุณหภูมิได้นะคะ จะเอาลมแรงจะอุณหภูมิเย็นแค่ไหนนะคะ สามารถปรับได้เลย และนอกจากนั้นนะคะยังเพิ่มความสะดวกสบายด้วยช่องเสียบไฟ power outlet ให้ถึง 3 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าให้ออปชันนะคะ มาได้อย่างครบครันมากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะยังมีปุ่ม DAC นะคะ เพื่อช่วยในการลงทางลาดชันอีกด้วยนะคะ นอกจากตัวรถนะคะ ภายนอกตัวรถหลังคานะคะ จะให้มาแบบ two-tone แล้วนะคะ ภายในก็ยังมาแบบ two-tone เช่นเดียวกันนะคะ ให้มาด้วยโทนสีดำดูหรูหรานะคะ แล้วก็ตัดแซมด้วยสีขาวนะคะ หนังสีขาวแบบนี้เนาะจะว่าขาวก็ไม่ขาวนะคะ ก็จะออกครีมครีมนิดนึงนะคะ และนอกจากนั้นนะ ถ้าคุณจะใช้งานด้วยการขับเคลื่อนสี่ล้อหรือ 4 wheel drive นะคะ คุณก็สามารถเลือกโหมดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น H2 H4 นะคะ ก็ได้เลย เดี๋ยวโบขออนุญาตนะคะก็คือ เดี๋ยวเรามาดูกล้องมองหลังกันค่ะ ตอนนี้คือโบใส่เกียร์ถอยไว้แล้วนะคะเขาก็จะให้มาเลยเนี่ยที่ด้านหน้าคือชัดเจนมากเลยนะคะชัดเจนมากแล้วก็จะมีกล้องรอบตัวรถเลยนะคะว่าเราจะเลี้ยวเราจะถอยยังไงเนี่ยรอบตัวรถมีสิ่งกีดขวางหรือเปล่าเขาจะแจ้งบนหน้าจอให้เลยนะคะเรียกได้ว่าคุณปลอดภัยแน่นอนคุณจะใช้เป็น 3D ก็ได้นะคะนี่คือตัวรถของเรานะคะสิ่งกีดขวางด้านข้างมีอะไรบ้างนะคะเขาจะส่องไปให้หมดเลยนะคะ360 องศาเลยปลอดภัยแน่นอนค่ะ และนอกจากนั้นนะคะหลายๆท่านที่ชมอยู่ที่โบแจ้งไปว่าเลขไมล์น้อยนะคะเดี๋ยวโบพาชมเลขไมล์นิดนึงนะคะเลขไมล์คันนี้เพียง 14,000 กิโลเมตรการันตีความใหม่ด้วยเลขไมล์นะคะและอุปกรณ์ออปชั่นภายในครบครันเพราะเป็นตัวท็อปแน่นอนนะคะมาดูกันที่อุปกรณ์ด้านบนกันค่ะไฟส่องสว่างในเก๋งนะคะเป็นไฟส่องแบบหลอด LED นะคะเป็นหลอดแบบสีขาวแบบนี้นะคะคุณจะ วางแว่นตาได้เลยนะคะดูหรูหราและก็ทันสมัยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวโบพาไปดูเบาะหลังกันค่ะว่าจะหรูหราเท่ากับเบาะหน้าหรือเปล่านะคะ ด้านหลังกว้างขวางมากเลยนะคะส่วนใครนะคะที่มีของนะคะที่อยากจะแขวนก็สามารถนะคะแขวนหรือว่ายึดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะด้านหน้ามีมาให้เลยอย่างที่แจ้งไปนะคะว่ามีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นะคะให้มาถึง 3 จุดนะคะหรือว่าใครจะอยากชาร์จแบตนะก็สามารถ ชาร์จได้เลยนะคะ 1 2 ชาร์จได้เลยหรือว่าที่ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับด้านหลังเองนะคะเขาก็จะมีช่องแอร์มาให้ 2 จุดนะคะซ้ายขวา ตัวเบาะหลังเองนะคะเราแขวนไว้แล้วนะคะเมื่อต้นคลิปเนาะเราแขวนไว้แล้วนะคะก็จะเพิ่มความสะดวกสบายในการเก็บสิ่งของเก็บอุปกรณ์ออปชั่นของเราต่างๆไว้ด้านหลังได้เต็มมากๆเลยนะคะและที่ด้านหลังนะคะเขาก็จะมีไฟส่องสว่างในเก๋งนะคะให้มา1จุดนะเป็นไฟสีขาวนะคะส่องสว่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวโบขอปิดสักครู่นะคะ โอเคค่ะเรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันนะคะห้องเครื่องนะคะใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนเลยนะคะแผ่นเพจแผ่นมอกนะคะอยู่ครบคันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจุด Mark QC นะคะก็ยังเป็นจุดเดิมนะคะและสำหรับรุ่นนี้นะคะบอกไว้เลยว่าใครที่หารถหรูนะคะเป็นรถอเนกประสงค์แบบ PPV ขนาดใหญ่นะคะ Fortuner คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นตัวท็อปพิเศษนะคะเดี๋ยวปิดให้ชมความสวยกันอีกรอบนึงแล้วเรามาฟังราคากันค่ะ และสำหรับ Toyota Fortuner 2.8 Legender 4 Wheel Drive ปี 2021 คันนี้นะคะราคาเพียง 1,550,000 บาทเท่านั้นค่ะใครที่อยากจะเป็นเจ้าของคันนี้บอกไว้เลยนะคะต้องรีบเลยนะคะเพราะว่าคันนี้เทียบเท่ารถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะเลขไมล์เพียง 14,000 กิโลเมตรออกได้ทุกอาชีพจะซื้อสดซื้อผ่อนว่ามาเลยนะคะและสำหรับคันนี้นะคะถ้าคุณต้องการเป็นเจ้าของติดต่อมาที่นี่เลยค่ะบริษัทสีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดหรือช่องทางแฟนเพจ Facebook นะคะสีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือ2หรือช่องทาง YouTube Channel สีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เช่นกันค่ะหรือจะติดต่อที่เบอร์โบโดยตรงเลยก็ได้นะคะ 499 4987 สำหรับการรีวิวรถอเนกประสงค์ PPV ขนาดใหญ่วันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในรีวิวรอบหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ